สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พาทัวร์ก็จะอยู่ที่ ใกล้ๆกับเบอร์ลิน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวเบอร์ลินนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอทุกคนแต่งตัวกัน วันนี้อากาศร้อน อากาศร้อน พาทัวร์เลยแต่งตัวสบายๆไม่ไม่ใส่แค่นี้นะ เดี๋ยวจะใส่เสื้อยีนทับอีก เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเย็นเราก็จะมีเสื้ออีกตัวหนึ่งวันนี้ก็เลย นั่งแต่งตัวด้วย ไม่ได้แต่งตัวไปไหนเราก็ทาแค่ลิปเฉยๆเลยทุกคน เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านอืม เดี๋ยว เพื่อนบ้านเขานั่งอยู่ข้างนอกกันเนาะ ว่าจะไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูอะทุกคน มันก็จะโดนแต่เพื่อนบ้านอ่ะ เรามาหลังหลังบ้านดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะเป็นมันจะเป็นล็อกของใครของมันอ่ะอืม ล็อกของใครของมัน อันนี้ก็คือข้างหลังบ้านของเราเราก็ เป็นก็เป็นส่วนตัวมากแล้วเนาะฝรั่งก็เป็นส่วนตัวมากเราก็เลยไม่อยากจะ นี่ถ่ายโดนเขาอ่ะอืมโดนเขาอย่างเงี้ย อืม นี่น่ะก็อยู่เต็นท์ส่วนโซนฝั่งนู้นอ่ะก็จะ เกิน โซนฝั่งนู้นน่ะ เขาก็จะเป็นเต็นท์พวกพวกเด็กเด็กที่เข้ามาเป็นเต็นท์มาเป็นมาเป็นเป็นบ้านเป็นหลังอืม เราก็นั่ง ก็ได้เตรียมตัว อืม เตรียมตัวแล้วก็ดูบรรยากาศข้างๆเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างๆทุกคนดูเนาะอืม ว่าบรรยากาศข้างๆเป็นไง มันเหมือนไอ้นี่เนาะทุกคนมันเหมือนไม่ชัดเจนอ่ะมันเหมือนไม่ชัด ช่วงนี้ก็นั่งกินกาแฟรอไปก่อน กินกาแฟกินน้ำ เอาเห็นตักเละ <laughs> เมื่อเช้าก็ตื่นมาก็ ก็สายแล้วแหละเพราะว่าตอนเช้าไปก็ต้องไปล้างจานเนาะแล้วก็ล้างจานเสร็จก็มาทำอาหารเช้าง่ายๆเอาง่ายๆทอดฮอทดอกเฉยๆ ทอดไส้กรอกเฉยๆเนาะทอดดอกแล้วก็ แล้วก็ไปเรื่องอะไรอะ ไปอาบน้ำอืมเขามีสถานที่ล้างจานและอาบน้ำทำกับข้าวแล้วก็ทิ้งขยงทิ้งขยะอะไรเงี้ย ให้เราอืมรถนอนก็สะดวกสบายบางเรื่องบางเรื่องก็คือเราไม่ต้องไปเช่าโรงแรมนอนเราไปตรงไหนก็ได้ เอ้ามีแขนใครคนหนึ่งมาอยู่ด้วย อืม บางบางอย่างก็สะดวกสบายบางอย่างบางอย่างก็ไม่ได้สะดวกนะอืม อาจจะ บางที่เขาคิดค่าน้ำค่าไฟ วันที่เรามาอยู่กี่คืนกี่คืนเลยบางที่ก็ฟรีบางที่ก็ ห้องน้ำเราก็ต้องหยอดเหรียญมันก็มีหลากหลายหลากหลายอย่างแล้วแต่แคมปิ้งเขาจะจัดการระบบของเขาแบบไหนอืมบางทีก็เราก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟมาพร้อมเลยอืมมันก็เลยใช้ไม่อั้นอย่างเงี้ยนะอืม หรือไม่บางทีเราก็ เราต้องไปจ่ายค่า เออ ค่าน้ำตั้งค่าไฟต่างหากเราจุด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 ไว้อ่ะอืม มันก็แล้วแต่แคมปิ้งด้วย แคมปิ้งวงรถนอนอืมแล้วรถนอนก็สะดวกตรงที่ว่าเรามันก็มีห้องน้ำให้เราเหมือนกันบางทีเราอยู่ใกล้ๆก๊อกน้ำเราก็สามารถที่จะเปิดน้ำอาบในใน ใน แคมปิ้งเราได้เลยนะเพราะว่าน้ำอยู่ใกล้ๆเราไม่ต้องเดินไปตักเอาฝักบัวไปตักแล้วก็ทำมีระบบทำทำความร้อนด้วยอืมถ้าเกิดมันหนาวอะไรก็ระบบน้ำเย็นน้ำร้อนนี่แหละแล้วที่ล้างจานเราก็มีเนาะเรามีแก๊สแล้วเรามีที่ล้างจานแล้วเราก็ล้างจานที่นี่ก็ได้ถ้าของเราไม่เยอะอย่างพวกแก้วอะไรเงี้ยเราก็สามารถล้างที่นี่ได้แต่ถ้าเป็นพวกกระทะพวกหม้อพวกอะไรที่เราทำกับข้าวหนักๆเนาะเป็นมันๆอ่ะเราก็ไปล้างที่สถานที่เขาจัดให้ เป็นซิงค์ล้างจานจัดให้แล้วมันก็ แล้วก็น้ำเขาก็จะร้อนด้วยอืม เดี๋ยวมาเด้อทุกคนแป๊บนึง เออ เราพร้อมมาก แต่ทุกคนยังไม่พร้อม อ่ะเดี๋ยวเป่าผมให้เดี๋ยวพ่อเป่าผมให้ลูกสาว เสียงดังไปเลย นี่ นี่ <laughs> สมสมกับเมียฝรั่งไหมทุกคน <laughs> สมกับเมียฝรั่งไหมซื้อมาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต่อต่อ
Szíven is.
มา คน ทำหน้าดีๆไม่ได้บังคับเด้อ มันชอบไม่เร็วเอก
Jamen, jeg har ikke forstand på det, og det... Jeg ved bare, jeg fik at vide, at det skulle være sådan en rund børste.
เป็นได้ทุกทุกอย่างของเธอจริงๆ เป็นทั้ง <laughs> ไม่เปลี่ยนเสื้อเหรอลูก เปลี่ยนไหมไม่ต้องแห้งมากหรอก อืม
Se hvad? Så skal jeg noget underligt ned.
ไปเที่ยวนะทุกคนเนี่ย ไปเที่ยวนะเนี่ย อืม ดูทำหน้า ไปเที่ยวนะเนี่ย มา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 หันมาทางนี้
Er det ikke underligt, far putter, putter det i håret?
Jo.
Tror du, det er, fordi far bliver skoldet op i hovedbunden?
Mm.
Hvad så han ikke gør? Ja, jeg skal lige have et par strømper, og så et par gummisko. Åh, er der mere kaffe? Ja, der var lige en den skuld, jeg skulle have.
มันเริ่มยาวแล้วไง พอแล้ว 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 มือ อืม นะ เดี๋ยวแห้ง อืม พอแล้ว เดี๋ยว <laughs> แม่ก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นหรอก แม่ก็ไม่ได้ไดแต่ผมเฉยๆ ไม่ได้หนีบผมหรอก อืม แม่ไดไดผมเฉยๆ อืม ไม่ได้หนีบหรอก ไดแต่ผม เพราะไปสระผมมา อืม ไปอาบน้ำสระผม อืม เสริมสวยให้ดูเลยวันนี้ อย่าบอกแล้วทุกคนนะเนี่ย ไม่ได้ทาแป้งนะทุกคน อืม ไม่ได้เจอแป้งมา มากี่ปีแล้วอะ มาสองปีแล้ว แป้งไม่ได้เจอเลย อืม ไม่มีแป้งอยู่ใน เมื่อกี้ใส่เสื้อเพราะว่าไปไอ้นี่ให้ให้ลูก ก็เลยต้องแบบว่า เรียกอะไรอ่ะ อืม เป็นไง ไปอันนี้ให้ลูกเลยมันร้อนก็เลย ถอดเสื้อไงคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคนอืมเจอกันคลิปใหม่ แล้ววันนี้พาทัวร์ก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนนะ ยังไงก็ลืมกดไลค์กด กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พาทัวร์จัดให้ด้วยนะคะ อืมวันนี้พาทัวร์ก็แค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณสำหรับการติชมนะคะสำหรับการเข้ามาชมพาทัวร์แล้วก็ อืม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์คลิปนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เอ้า